ฝ่าบาทหล่อแซ่บเวอร์อย่าลองดีกับซีรีส์จีนแนวตั้งนี่เตือนแล้วนะ เพิ่ง test ระบบซีรีส์จีนแนวตั้งไปจ้า ชื่อเรื่องว่าในอ้อมกอดของข้าคือเรื่องเป็นงี้นางเอกเป็นคนในยุคปัจจุบันแต่ตุยเย่เพราะว่าทำงานหนักเกินไป และกลับมาเกิดในอดีตเป็นลูกของเสนาบดีท่านหนึ่ง แต่นางน่ะเป็นภรรยาของขุนศึกท่านหนึ่ง ซึ่งอีตัวผู้ชายอ่ะเขาไม่เต็มใจแต่งกับนางจ้ะเขาก็เลยมีความแบบแอนตี้นางหนีนางไปตั้งแต่วันแต่งงานทำให้นางยังมีความ virgin อยู่พอผู้ชายหนีไปรบที่ชายแดนตั้งแต่วันแต่งแล้วพอกลับมาดันเอาผู้หญิงมาด้วยบอกว่าคุณคนนั้นน่ะช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ก็เลยรับมาดูแลโป๊ะปะโบ๊ะบะแต่ความซึ่งคือนางเอกของเรามีเรื่องต้องไปเกี่ยวพันกับฝ่าบาทจ้าแล้วฝ่าบาทหล่อแซ่บเวอร์คือฝ่าบาทอะมีกู่อยู่ในตัวกู่ของฝ่าบาทกัดนางเอกทำให้สองคนนี้เขาจะต้องมีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าความเป็นความตายขึ้นอยู่ที่กันละกันฉันน่ะสงสัยเลยว่าเอ๊ะแล้วนางเอกแต่งงานแล้วมันจะไปลงเอยกับฝ่าบาทได้ไงวะไปดูเหอะฝ่าบาทแซ่บมาก เป็นเรื่องแรกที่ซีรีส์จีนแนวตั้งตกชั้นได้ นี่ก็คือสภาพของการเข้าไปดูรวดเดียวจบ 62 ตอน ดูเราไม่น่ารำคาญจบไวดำเนินเรื่องเร็วก็แนะนำว่าดูตั้งแต่เช้านะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเธอเริ่มดูตอนตี 2เหมือนฉันน่ะ มันจะไม่ได้นอน